จังหวัดบุรีรัมย์นายอำเภอบ้านใหม่ไอเดียเก๋ ขอเงินเมียเช่าที่นา ผลผลิตทุกเม็ด ร่วมทำบุญ ประทายข้าวช่วยผู้ยากไร้ ชมลีลาลงแขกดำนาแบบม่วนซื่น นายอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ไอเดียเก๋ขอเงินเมียเช่าที่ทำนา2 ไร่ ชวนส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นชาวบ้านและนักเรียนร่วมลงแขกดำนาเพื่อลดต้นทุนการผลิตทั้งค่าน้ำมันค่าจ้างแรงงานและเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูประเพณีวิถีชีวิตชาวอีสาน หวังนำผลผลิตทุกเม็ดที่ได้หลังเก็บเกี่ยวร่วมทำบุญประทายข้าว นำเงินเข้ากิ่งกาชาดอำเภอไว้ช่วยเหลือผู้ยากไร้พร้อมชมลีลาในอำเภอ นายกกิ่งกาชาดพาชาวบ้านดำนาแบบม่วนซื่น นายเสกสรร จันวงษา นายอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยนางรัชนีวรรณ จันวงษา นายกกิ่งกาชาดอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ได้นำหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารสถานศึกษาผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนและนักเรียนร่วมกันลงแขกดำนาในพื้นที่นา2 ไร่บริเวณบ้านเป้าพัฒนาหมู่ที่ 5 ตำบลแดงใหญ่อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ โดยที่นาแปลงดังกล่าวนี้ในอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ ได้ขอเงินภรรยามาจำนวน 2,000 บาทเพื่อมาเช่าที่นาของชาวบ้านพร้อมซื้อต้นกล้าข้าวอีกจำนวน300 มัดเพื่อเชิญชวนชาวอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์มาช่วยกันลงแขกดำนาอินทรีย์ ทั้งใช้ควายในการไถนาเพื่อลดต้นทุนการผลิตทั้งค่าจ้างรถไถค่าจ้างแรงงาน ทั้งเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูประเพณีวิถีการทำนาแบบดั้งเดิมของชาวอีสานอีกด้วย ทั้งนี้ในอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ยังได้โชว์ฝีมือการใช้ควายไถนาด้วยตัวเอง โดยควายเผือกของเกษตรกรในหมู่บ้านไถนาในแปลงดังกล่าวด้วย ก่อนที่จะพานายกกิ่งกาชาดพร้อมชาวบ้านนำต้นกล้าข้าวร่วมลงแขกดำนาที่แปลงนา งานนี้นอกจากนายอำเภอและนายกกิ่งกาชาดจะลงมือดำนาด้วยตัวเองแล้วยังได้โชว์ลีลาฟ้อนรำตามจังหวะเสียงเพลง ทำเอาชาวบ้านที่ไปร่วมลงแขกดำนาอดใจไม่ไหวต้องโยกย้ายส่ายสะโพกฟ้อนรำตามไปด้วยกับการดำนา เรียกได้ว่าเป็นการลงแขกดำนาที่ม่วนซื่นสนุกสนานเลยทีเดียว เป็นบรรยากาศที่แสนจะอบอุ่นแสดงออกให้เห็นถึงความรักความสมัครสมานสามัคคีของชุมชน โดยใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงก็ดำนาเสร็จเรียบร้อยทั้ง2 ไร่ นายเสกสรร จันวงศานายอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์กล่าวว่าที่ได้คิดโครงการนาในอำเภอขึ้นมานี้ก็เพื่อเป็นต้นแบบในการพลิกฟื้นวิถีการลงแขกดำนาเพื่อลดต้นทุนการผลิต เพราะปัจจุบันการลงแขกดำนานั้นหดหายไปทุกวันนี้จะหันมาจ้างรถไถจ้างแรงงานคนมากกว่าซึ่งทำให้มีต้นทุนสูง ก็อยากทำให้เป็นตัวอย่างในการทำนาแบบวิถีดั้งเดิมคือการลงแขกช่วยกัน ก็จะสามารถช่วยลดต้นทุนในการทำนาได้เป็นอย่างดีทางนี้ชาวอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ พอถึงกลางปีฤดูเก็บเกี่ยวชาวบ้านก็จะพากันเอาข้าวไปรวมกันทำบุญประทายข้าวแต่เมื่อตนมาเป็นนายอำเภอที่นี่กลับไม่มีข้าวไปร่วมด้วยจึงเกิดไอเดียที่มานาในอำเภอโดยการลงทุนยืมเงินภรรยามา 2,000 บาทมาเช่าที่นาและปลูกข้าวก็ได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านมาช่วยกันลงแขกดำนาด้วยส่วนการดูแลผลผลิตตรงนี้ได้รับความร่วมมือจากเกษตรอำเภอเอาปุ๋ยชีวภาพ แหนแดงมาหว่านเป็นนาข้าวอินทรีย์ทุกวันนี้การทำนาส่วนใหญ่ก็จะทำไปพอแต่ได้ทำแต่ว่าวันนี้เราทำนาแบบประณีตเมื่อถึงเวลาเกี่ยวข้าว ปกติทำนาแถวบ้านเราจะได้ไร่ละ40ถังแต่วันนี้จะรอดูว่านาอินทรีย์แปลงนี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วจะได้ผลผลิตกี่ถังคาดว่าจะได้ผลผลิตที่ดีในการทำนาตรงนี้ส่วนผลผลิตข้าวที่ได้ในแต่ละปีทางอำเภอก็จะทำบุญประทายข้าวแล้วขายข้าวนำเงินที่ได้มานั้นเข้ากิ่งกาชาด เพื่อนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากในเขตของอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ต่อไป
การเรื่องของนาในอำเภอนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยได้ให้พี่น้องได้ลดต้นทุนการผลิตอะไรบ้างเพราะว่าประเพณีลงแขกเดี๋ยวนี้มันหายไปเยอะ ในบ้านเราก็ค่าแรงก็จะสูงน้ำมันก็ไม่มีวันนี้ก็ทั้งใช้ทั้งควายไถนาใช้ทั้งมีการลงแขกนะครับเพราะว่าต้นทุนการทำนาก็สูงอยู่ครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ชาวบ้านใหม่ชัยพจน์เนี่ยพอถึงปลายปีฤดูเก็บเกี่ยวชาวบ้านเขาก็จะเอาข้าวไปรวมกันทำบุญประทายข้าว ผมมาเป็นนายอำเภอที่นี่ผมก็เลยว่าเอ๊ะทำไมเราไม่มีข้าวก็เลยลงทุนยืมเงินคุณนาย 2,000 นะครับเนี่ย มาเช่าที่นาแล้วก็ปลูกข้าวแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านหัวหน้าส่วนมาช่วยๆกันครับ ครับ
กิจกรรมนี้เป็นยังไงเนี่ยคือต้องการให้ชาวบ้านนะ
กิจกรรมนี้ก็ต้องการให้พี่น้องประชาชนได้ระลึกถึงข้าวนะครับได้ระลึกถึงชาวนานะครับในการที่เราจะทำนาอย่างไรครับครับ
ทุกวันนี้มองวิถีชีวิตการทำนาของเกษตรกรเป็นยังไงบ้าง
คือทุกวันนี้เกษตรกรในการทำนาของบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีการจ้างแรงงานกันซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ การลงทุนสูงผลตอบแทนไม่คุ้มค่า นะครับ แรงงานก็หายากนะครับมีแต่คนเฒ่าคนแก่ส่วนคนหนุ่มสาวก็ไปทำงานที่ กรุงเทพหมดนะครับก็เลยอยากจะรื้อฟื้นประเพณีดีๆขึ้นมาครับ
หลังจากการดำนาแล้วครับการดูแล ผลผลิตตรงนี้จะเป็นยังไง
ครับการดูแลผลผลิตตรงนี้เนี่ยได้ ความร่วมมือจากท่านเกษตรอำเภอนะครับได้เอาปุ๋ยชีวภาพนะครับหรือแหนแดงอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ทำได้ทำการหว่านนะครับเป็นนาอินทรีย์นะครับทำนาแบบประณีตคือทุกวันนี้การทำนา คนส่วนใหญ่ก็จะทำไป พอแต่ได้ทำนะครับแต่ว่าวันนี้เราทำนาอย่างประณีตครับ
คิดว่าการ เกี่ยวข้าวจะถึงเวลาผลผลิต
ครับ ครับ
ที่จะได้
ถึงเวลาเกี่ยวข้าวเนี่ยปกติบ้านเราก็ ไร่หนึ่งก็ได้ประมาณสัก40ถังหรือ30ถังอะไรพวกนี้นะฮะแต่วันนี้เนี่ยเราจะลองดูว่านาอินทรีย์แปลงเนี้ย ถึงเวลาแล้วเนี่ยมันจะได้สักกี่ถังนะครับ คาดว่าก็คงจะได้ผลผลิตที่ดีนะฮะในการทำตรงนี้ครับ
News24 สุรชัยพิรักษาภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน